five minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน ห้า นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ก่อนอื่นนะครับ มาดูภาพ time frame day เนาะเมื่อวานนี้นะครับ เราได้บอกไปแล้วนะครับว่าแท่งเทียนมันปิดเป็น doji เนาะ มีโอกาสที่จะไหลลงต่อได้นะครับ และแนวรับสำคัญของเราเนี่ยคือ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งราคานะครับก็ได้มาเล่นนะครับที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นที่เรียบร้อยครับ ก่อนที่จะมีการดีดตัวกลับไปนะเล็กๆน้อยๆนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ แต่เดี๋ยวเรามาดูวิเคราะห์กันต่อนะครับว่าวันนี้จะเทรดยังไง แต่ก่อนอื่นนะครับ ถ้าใครยังไม่มีบัญชีเทรดเนาะพวกเราขอแนะนำนะครับ strikeprofx มีสินทรัพย์มากมายให้เราเลือกเทรดนะครับ ลงทุนได้อย่างง่ายดายครับ โดยสามารถคลิกสมัครได้ที่ลิงก์นี้เลยครับ นอกจากนี้เรายังมีวิธีการฝากให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเริ่มต้นเพื่อลงทุนเลย โอเคครับ กลับมาที่กราฟกันดีกว่า ไปดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมงกันครับ ก็เมื่อวานนี้เนาะเราได้ให้แผนไปแล้วนะว่าบริเวณแนวรับเนี่ยจะอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ก็ราคานะครับ ลงมาที่แนวรับ สองสี่เจ็ดห้า นะครับ ก็คือโซน order block นะครับ สองสี่แปดศูนย์ ถึง สองสี่แปดสอง เนี่ย รับไม่อยู่เนาะมาตรงที่ สองสี่เจ็ดห้า นะครับ ก่อนที่จะมีการดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ โดยอัปเดตโซนนะครับ ก็โซนแนวต้านของเราเนี่ยจะอยู่สักประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับ จนถึง สองพันห้าร้อยห้า ส่วนบริเวณแนวรับนะครับ ก็คือ สองสี่เจ็ดห้า นะครับ ถ้าหลุด สองสี่เจ็ดห้า มาได้นะครับ ก็คือลงมาได้แถว สองสี่ห้าศูนย์ จนถึง สองสี่ห้าห้า ครับ อีกโซนหนึ่งคือ สองสี่สี่ศูนย์ ถึง สองสี่สี่สอง นะครับผม อ่าถ้าใครนะครับจะเล่นบริเวณ สองสี่เจ็ดห้า นะครับ ผมแนะนำนะครับ ก็คือให้ เอส แอล นะครับ เมื่อหลุดราคาหลุดนะครับ สองสี่เจ็ดศูนย์ นะครับ เพราะว่าราคานะครับมีโอกาสไหลลงต่อได้กว่าพันจุดเลยทีเดียว ยังไงก็เข้าไม้กันด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ ส่วนบริเวณแนวต้านนะครับจะอยู่บริเวณนี้ สองพันห้าร้อย จนถึง สองพันห้าร้อยห้า และโซนหนึ่งครับคือ สองพันห้าร้อยสิบห้า จนถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ ครับ และนี่ก็คือบทวิเคราะห์ประจำวันนี้ครับทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Duotrader ด้วยนะครับ และถ้าใครนะครับสนใจในเรื่องของ signal เนาะสามารถคลิกสมัครได้ที่ใต้ description นี้เลยนะครับ โดยสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ตรงนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ